สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆกับจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บมีเมนูขนมปังกรอบค่ะ เป็นขนมปังกรอบเนยหนึบรสช็อกโกแลตนะคะ เป็นสูตรที่อร่อยมากๆเลยค่ะ จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจิ๊บเอาขนมปังชาไทยที่จิ๊บเอามาต่อยอดจาก EP ที่แล้วนะคะ เอามาทำขนมปังกรอบเนยหนึบรสช็อกโกแลตอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ หอมกรอบอร่อย หวานกำลังดีนะคะ ทำแล้วสามารถเก็บไว้กินได้นานด้วยนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นขนมปังค่ะ ของจิ๊บเป็นสีส้มเพราะว่าเป็นขนมปังชาไทยนะคะ จิ๊บนำมาสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ คือความหนาความบางเนี่ยก็ตามชอบนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นขนมปังขาวทำก็ได้นะคะ จะซื้อจากที่ห้างมาทำก็ได้ค่ะ จิ๊บเอาวางไล่ความชื้นไว้1วันนะคะ ก่อนที่จะนำมาทำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำขนมปังที่เราสไลด์เสร็จแล้วนะคะ มาเรียงใส่ถาดค่ะ เพื่อที่เราจะนำไปอบไล่ความชื้นนะคะ แล้วนำไปอบค่ะไฟ 100-120 องศา เปิดพัดลมเวลา 10 นาทีนะคะ คือเราจะไม่ได้อบให้ขนมปังของเรากรอบนะคะ จะอบแค่ไล่ความชื้นออกไปนะคะ พออบเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทำขนมปังเนยหนึบรสช็อกโกแลตกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ร่อนแป้งอเนกประสงค์ 60 กรัม ผงโกโก้ 30 กรัม ผงฟู ครึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้ก็ร่อนรวมกันนะคะ พอร่อนเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเนยจืด 135 กรัม เอาออกมาวางข้างนอกตู้เย็น 20-30 นาทีนะคะ เนยยังมีความเย็นอยู่แต่ก็นิ่มแล้วค่ะ แล้วจิ๊บก็จะตีเนยให้เนียนค่ะ การตีเนยหนึบของจิ๊บนะคะ ทำปริมาณไม่มากจิ๊บก็จะพักปาดขอบชามผสมเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตีต่อให้เนียนเลยค่ะ พอเริ่มเนียนเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บใส่น้ำตาลไอซิ่ง 120 กรัม ย้ำต้องเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ใช้น้ำตาลทรายขาวเป็นเม็ดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ละลายค่ะ พอใส่เสร็จแล้วใช้พยางตะล่อมให้พอเข้ากันเพื่อกันน้ำตาลฟุ้งกระจายค่ะ ตีต่อจนเนยกับน้ำตาลขาวฟูเลยค่ะ ก็ตีไปพักปาดขอบชามผสมไปนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะ จิ๊บก็ตีมาจนเนยกับน้ำตาลขาวฟูแบบนี้เลยนะคะ จากเขาเป็นสีเหลืองๆนะคะ ตอนนี้เขาก็สีขาวขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่เกลือเศษ1/4ช้อนชา ใส่ไข่แดงเบอร์ 2 1 ฟองค่ะ แล้วใส่นมข้นหวาน 45 กรัม พอใส่เสร็จแล้วนะคะ ตีต่อให้เข้ากันค่ะ ให้เขาพอเข้ากันดีนะคะ ตีด้วยความเร็วกลางค่ะ พอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บใส่แป้งผงโกโก้และผงฟูที่เราร่อนไว้ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้พายยางนะคะ ตะล่อมตะล่อมให้เขาพอเข้ากันก่อน เพื่อกันแป้งฟุ้งกระจายค่ะ ทีนี้ตีความเร็วต่ำสุด 1 นาทีนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเขาฟุ้งกระจายค่ะ ตีให้พอเข้ากันค่ะ ทีนี้พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พักปาดขอบชามผสมอีกเช่นเคยค่ะ พอปาดเสร็จแล้วนะ ตีความเร็วกลางอีก 1 นาทีค่ะให้เขาเข้ากันดีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนยหนึบรสช็อกโกแลตของเรานะคะ จิ๊บก็จะปาดขอบชามผสมอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่ข้นเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปค่ะ ประมาณนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังที่เราอบไล่ความชื้นเอาไว้ก็เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังก็ยังจะไม่กรอบนะคะ แต่ก็เริ่มกรอบแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปทาเนยหนึบรสช็อกโกแลตของเราบนขนมปังค่ะ ทาไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ และอย่าทาให้ล้นขอบออกมานะคะ เพราะเวลาเราเอาเข้าอบเนี่ยเขาก็จะไหลออกมาล้นขอบขนมปังค่ะ ให้ทาอยู่ในแผ่นขนมปังนะคะ วิธีการทาก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเลยค่ะ ว่าทาได้สวยขอบสวยเนียนแค่ไหนนะคะ จิ๊บก็จะใช้มีดหั่นสเต็กเล็กๆทาค่ะ เพราะจิ๊บถนัดแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ทาไปจนหมดเลยค่ะ พอทาเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปเข้าอบค่ะ ไฟ 150 องศา เปิดพัดลมเวลา 15 นาทีค่ะ หรือถ้าใครชอบให้เนยหนึบของเราเนี่ยกรอบก็อบต่อให้เขากรอบได้เลยนะคะ อบต่อประมาณ 5 นาทีนะคะ เนยหนึบเนี่ยก็จะไม่หนึบแล้วนะคะ ก็จะกรอบ จิ๊บก็อบทั้ง2แบบเลยนะคะ ทั้งแบบหนึบทั้งแบบกรอบเลยค่ะ พออบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำออกจากเตาอบนะคะ แล้วก็นำพักไว้บนตะแกรงให้เย็นค่ะแล้วจิ๊บก็ทำใส่ขนมปังสีขาวแบบธรรมดาทั่วไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟพร้อมกินเลยค่ะ หอมกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ หอมกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็มีกลิ่นเนยกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ การเก็บรักษานะคะ ก็คือใส่กล่องหรือใส่ถุงไม่ให้โดนอากาศขนมปังของเราจะกรอบได้นานค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ